สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับผมสวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับ สวัสดีวันนี้วันพฤหัสบดีนะครับผมที่ 14 นะครับผม พฤษภาคมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะมากินข้าวกันนะครับ ใครยังไม่ทันได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยกินข้าวกันไป นี่นะครับ อีหลอนมึงด่ากูแน่เลย สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรา กินข้าวกันนะครับ เป็นกะเพราปลากระป๋องนะครับผมเดี๋ยวเราจัดจานก่อน 40 บาทพี่น้องเอ้ยไฮไลท์ ไฮไลท์มาก จริงไหมไม่ได้ยินนะ ไม่ได้เปิดเสียงเลยเนี่ย ได้ยินบอ เปิดเพลงก่อนไหมอ่ะไม่ต้องเปิดหรอกนะ จะรีบกินรีบทำงาน พอดีว่ามีออเดอร์นะครับ เดี๋ยวจะต้องรีบกินรีบทำงาน เขาให้ข้าวเยอะมาก ให้ข้าวเยอะมากเลยข้าวร้อนๆเลยครับเนี่ย ปาด40 บาท มันน่าจะอยู่ กลางแจ้งเด้ลูก นะครับ ใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ใครเข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้เราเป็นผัดกะเพราปลากระป๋องไข่ดาวนะครับ40 บาทได้เยอะมาก ใครอยากกิน เม้นไว้ข้างล่างเลยนะครับ ใครอยากกินเม้นไว้ข้างล่างเลยนะครับ ว่าอยากกินนะครับ นี่นะครับ ราดเลยนะครับผม ปอด ราดเลยนะครับกะเพราปลากระป๋องนะครับ อร่อยมาก เดี๋ยววันนี้เราจะกินคู่กับน้ำพริกกากหมูนะครับผม วันนี้เราจะกินคู่กับน้ำพริกกากหมูนะครับ พี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปาย นะครับ กินข้าวกันหรือยังกินข้าวกันหรือยัง สวัสดีพี่น้องป้องปายกินข้าวกันหรือยัง มากินข้าวกันนะครับ นี่พี่น้องเอ๋ยเห็นไหม นี่น่ากินมากๆเลย40 บาทพี่น้องเบิง40 บาทนะครับ40 บาท อยากกิน F เลยนะครับ อยากกิน F เลยนะครับ40 บาทได้เยอะมากๆนะครับผม อิ่มไปยันลูกบวชเลยนะครับ40 บาทดู นี่นะครับ40 บาทอิ่มไปยันลูกบวชเลยนะครับ ดูเลยนะครับ สนใจสั่งได้นะครับ F ใต้เม้นนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวกินให้ดูนะครับแซ่บอีหลีพี่น้อง หอมยั่วยวน อร่อยมาก อร่อยมากนะครับทุกคน เผ็ดจัดจ้านนะครับ จะเที่ยงแล้วนะครับกินข้าวกันหรือยัง หนาขึ้นมนหนาขึ้นลิ่ง อารมณ์เสียนะครับหน้าตาตัวเองนะครับ <laughs> เดี๋ยววันนี้มาเร็วไปเร็วนะครับเพราะว่าผมมีออเดอร์ ส่งน้ำปลาร้านะครับผมแล้วก็ ส่งน้ำพริกแล้วก็ ลูกชิ้นปิ้งแล้วก็กาแฟนะครับผมค่อนข้างเยอะเดี๋ยว กินในเบิร์นเกซีหาค่ำเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามา ชมกันใหม่วันหลังนะครับวันพรุ่งนี้วันต่อๆไปนะครับเดี๋ยว เสร็จธุระ เสร็จจะกินข้าวเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดวิธีการทำ จะดริปกาแฟให้พี่น้องได้ดูอีกรอบหนึ่งเพราะว่าวันนี้ได้กาแฟ ค่อนข้าง ดีมากนะครับดีมากเลยแหละไม่ให้ค่อนข้างเป็นกาแฟแท้ 100% นะครับผม อร่อย ของบอล อร่อยจริงๆ พัตติรัตน์ไม่ได้ไป เชียงใหม่บ่ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่อง YouTube เราก็มีนะครับฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ซาบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยทุกมื้อเนี่ยเนาะ เงินทองนั้นหายากครับแสนลำบากออกเรือไปนะครับ หิวข้าวพี่น้อง อร่อย ทำกินก็ได้นะครับหรือจะมาเอฟผมก็ได้นะครับ40 บาท อร่อยจริง ปลากระป๋องเป็นตอนๆเลยครับ ไข่ดาวครับ อร่อยพี่น้อง กะเพราปลากระป๋องนะครับวันนี้ สับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องไปเร็วกันนิดนึงนะครับ ไป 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 สาม สอง สาม สอง ไป มื้อนี้ไปเร็วจักหน่อย มีออเดอร์พี่น้อง ข่อยต้องฟ้าวไปเฮ็ดหลายอย่างอยู่ส่ง เพราะว่าช่วงนี้ในรีสอร์ท ร้านอาหารในเขาใหญ่นะครับ แถวๆ เขาใหญ่ บริเวณเขาใหญ่ที่เป็นลูกค้าเรา ก็กำลังเริ่มเปิดดำเนินการแล้วนะครับ ก็มีการสั่งน้ำปลาร้าสั่งอะไรของเราไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะต้องเตรียมแพ็คและเตรียมส่งนะครับผม ก็ยังไงใครสนใจสินค้าปลาแดกดงนะครับ ก็เข้ามาติดต่อที่ข้อความได้นะครับผม เพราะว่าวันนี้ดีใจที่ว่าร้านอาหารร้านต่างๆ ในรีสอร์ทเขาใหญ่ แถวเขาใหญ่ แถวปากช่องเราเนี่ย เริ่มเปิดแล้ว แล้วก็เริ่มไม่ทิ้งเรา เริ่มกลับมาหันมาสั่งสินค้าเรานะครับผม ดีใจแล้วครับ ขอให้สั่งกันเยอะๆ เหมือนเดิมนะครับผม เราไม่ทิ้งกันนะครับผม ขอบคุณมากครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปก่อนเด้อพี่น้อง ข่อยฟ้าวกินเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังนี้มาเล่นนำใหม่เด้อ สวัสดีครับพี่น้องป้องปาย